รถเก๋งนี่ แมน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  เก๋งนะ ไปไปไป
มันไม่ไปดอกไปก็ได้ดอกเจ็บ ลุงลุงหลบรถ
คอยผู้ใดไทยได้ไทยเลยเด้อช่องน่ะ
ไปซัดเลยนะ รายงาน
ครับท่านนายกทางอบต ท่ากระดาน เป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์ช้างกับรถตู้กู้ภัยครับ
ครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานี่ ก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ อุบัติเหตุแรกก็คือ มีรถ ได้ไปเกิดประสบอุบัติเหตุ และทางกู้ภัยพนม จุดทุ่งพญาได้ดำเนินการในการที่นำคนป่วย คนเจ็บส่งโรงพยาบาลสนามชัยเขต แล้วช่วงที่นำ คนเจ็บส่งโรงพยาบาลเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาในการ ประสบเหตุชนกับช้างป่าในบริเวณป่าห้าร้อยไร่ ซึ่งเรื่องนี้ ทางเจ้าหน้าที่อปพลของตำบลท่ากระดานเนี่ยได้รุดเข้าไปที่เกิดเหตุ ก็ได้ประสานกับรถกู้ชีพของอบตในการที่นำผู้บาดเจ็บที่อยู่บนรถ ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ผู้บาดเจ็บที่ซ้ำซ้อนจากการเกิดอุบัติเหตุที่ชนกับช้างนี่ก็ประสานงานไปยังกู้ภัยช่วยกันรีบเร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ แล้วก็ในส่วนของ การเฝ้าติดตามช้างที่ได้ ตัวประสบเหตุก็ทราบข่าวว่าเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ช้างได้กลับเข้าไปคูกั้นช้างแล้ว ก็เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับที่ เราปล่อยเรื่องนี้จนถึงวันนี้จนได้วันที่รถ กู้ภัยกู้ชีพที่เร่งรีบนำคนเจ็บคนป่วยส่งโรงพยาบาลต้องมาประสบเหตุ จากช้างป่าบนถนนเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากครับ
ปิดเสียง ไปลูกไป ไปเดินไปลูกไป ไปไปเข้าป่าไป
ถอยมาถอยมาถอยมา
จ้อยไปไหนล่ะล่ะจ้อยอ่ะ พี่จ้อยไปไหนหรอ หมด หมดแล้วบ่ลังเลย
ลุกลุกอายุลุกอายุถอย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  ถอยเปิ้ลขึ้นรถ เอาน้ำเอาน้ำ ลุกลุกอายุลุกอายุถอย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  ถอยเปิ้ลขึ้นรถ เอาน้ำเอาน้ำ
ขับแล้วทำไงอ่ะลากไว้ป่ะ กูลากไปให้ไหมล่ะ
ถังน้ำแตก ถังน้ำแตก
ขับมันขับได้ไหมเนี่ย